ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันสามร้อย ตอน กว่าจะมาเป็นอักขระเลขยันต์สายหลวงปู่สวง ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องราวของอาจารย์โด่ง ก่อนที่ท่านจะมาเขียนอักขระเลขยันต์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ จากการที่อาจารย์โด่งมีความศรัทธาต่อหลวงปู่สวงเป็นอย่างมาก จึงได้ขอต่อหลวงปู่สวงถึงแนวทางของชีวิต แต่ทางช่อง เป็นแต่เพียงแค่สะพานบุญให้กับท่าน และข้อสำคัญ สำหรับบุคคลที่ทางช่องนำเสนอจะต้องมีจิตศรัทธาหลวงปู่สวงและจะต้องช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มิได้หวังในลาภยศเงินทอง เพียงแค่ให้อยู่ได้ไม่ลำบาก แต่ท่านที่มาขอให้อาจารย์ช่วย ได้โปรดนึกถึงอาจารย์ด้วย ซึ่งถ้าลูกศิษย์และท่านอาจารย์ทำได้ ทางช่องขอสนับสนุนท่านอย่างเต็มที่ วกมาที่หลังจากที่อาจารย์โด่งได้ขอต่อหลวงปู่สวงแล้ว และหลังจากนั้นก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ต่างๆที่เป็นการบอกให้รู้ว่านี่คือคำขอที่อาจารย์โด่งได้ขอต่อหลวงปู่สวง และหลวงปู่จัดสรรให้แล้ว จนกระทั่งท่านที่ได้ครอบครองผ้ายันต์ที่อาจารย์โด่งเป็นผู้เขียน ต่างเจอกับปาฏิหาริย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานสุขภาพและเรื่องโชคลาภ รวมไปถึงหมายเลขของผ้ายันต์ที่อาจารย์โด่งเขียนรันตามหมายเลข มักจะให้โชคกับเจ้าของถ้าหากว่าท่านมีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่สวง เรามารับฟังการสนทนา ที่กว่าจะมาเป็น ผู้ที่เขียนอักขระเลขยันต์สายหลวงปู่สวงกันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์โด่งครับ
ครับสวัสดีครับพี่อูครับ
เอ่อเริ่มแรกเดิมทีของอาจารย์โด่งนี่ที่ก่อนที่จะเริ่มเขียนอักขระเลขยันต์นี่อาจารย์โด่งมีความตั้งใจแบบไหนในครั้งแรกนะฮะ
เอ่อในในในครั้งแรกเลยเนี่ยอ่ามันเกิดจากที่ตอนนั้นผม ได้ได้เริ่มมารู้จักหลวงปู่สวงใน ใน YouTube ใน อินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มเริ่มศรัทธาท่านแล้วก็เลยค้นหาว่าเอ๊ะพระพระองค์นี้คือ คือใครนะพอพอรู้ว่าเป็น หลวงปู่สวงเนี่ยอยู่แถวแถวศรีสะเกษนะท่านอยู่ในแถบนี้ซึ่งมันเป็นมันเป็นบ้านของผมเองผมอยู่ในในแถบนั้นก็ใกล้กันก็คือบุรีรัมย์ติดกับสุรินทร์แล้วก็ข้ามไปศรีสะเกษมันก็ประมาณร้อยกว่าโลก็อยู่ในแถบนี้นะครับซึ่ง อ่าผมเองอาจจะเคยได้ยินผ่านๆแต่ตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่ยังไม่ได้สนใจก็
อ๋อ
บ้านบ้านผมมาอยู่ใกล้ๆกับอ่าแม่หมอน้อยซึ่ง อ่าพอมารู้ที่หลังว่าหลวงปู่สวงมาบ่อยมากบ้านแม่หมอแม่หมอน้อยที่ประโคนชัยซึ่งอยู่ห่างจากบ้านผมประมาณแค่สองกิโลนะ
อืม อืม
ผมมาทราบทีหลังนะครับแต่ทีนี้ณตอนนั้นอ่ะผมศรัทธาหลวงปู่สวงมากๆผมก็จะพิมพ์หาทุกอย่างที่ใครลงอะไรเกี่ยวกับหลวงปู่สวงผมอยากหาข้อมูลเพราะศรัทธาท่านแล้วก็ได้ได้เอารูปท่านมามาใส่กรอบแล้วไว้บูชานะครับหลังจากนั้นก็ทำงานโรงงานบริษัทเนาะก็เลยแบบรู้สึกเบื่อเบื่ออยากจะคือ
อืม
มันใกล้อายุห้าสิบกว่าแล้วก็อีกไม่นานจะเกษียณแล้วก็เลยว่าเอ๊ะเราจะทำอาชีพอะไรอะไรเงี้ยนะจะทำอาชีพอะไรดีเมื่อเมื่อออกจากโรงงานไปแล้ว
อืม อืม
ก็ก็ อธิษฐานขอหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ขอให้ให้ให้พบทางที่จะออกจากโรงงานไปเนี่ยขอให้มีอะไรเป็นอาชีพของตัวเองนี่คือสิ่งที่ผมอธิษฐานครั้งแรกขอขอหลวงปู่สวงครับแล้วก็ขอว่าให้ผมได้ได้พบเจอพระพระลูกศิษย์ของหลวงปู่สวงที่เคยเป็นถือว่าเป็นสายยานหลวงปู่สวงเนี่ยให้ให้เจอผมจะได้ไปถวายตัวเป็นเป็นลูกศิษย์โดยถูกต้องตามวิธีก็คือการรับขันขันครูจากหลวงปู่สวงอะไรเงี้ยแล้วพอดีเลยพอดีเลยเอ่อลูกน้องผมที่ที่ตอนนั้นผมเป็นหัวหน้าฝ่ายผลิตอยู่ก็ลูกน้องผมมาเจอรู้ว่าผมเนี่ยศรัทธาหลวงปู่สวงมาเห็นอยู่ในในห้องรูปปู่สวงเลยถาม
อืม อืม อืม
อ่ะพี่ศรัทธาหลวงปู่สวงเลยแล้วว่าเออเนี่ยกำลังศึกษาประวัติหลวงปู่สวงอยู่เขาก็เลยบอกว่าเขาอ่ะเขาเองเนี่ยเขา
อืม
ถือว่าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวงเหมือนกันเพราะว่าเขาไปรับรับขันครูครอบครูมาจากพระอาจารย์จักรวาล
อืม
อยู่ที่อยู่ที่วัดกกจานอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยซึ่ง เขาเปิดประวัติพระอาจารย์จักรวาลให้ดูแล้วก็มีรูปพระอาจารย์จักรวาลถ่ายรูปกับหลวงปู่สวงเยอะมากเลย
อืม ใช่ใช่
ผมก็เอ้ยเออผมก็เลยเอ้ยถ้างั้นก็สิ่งที่ผมอธิษฐานมันเริ่มมันเริ่มแบบแบบขอให้เจอแล้วก็มันก็ได้เจอแบบง่ายๆเลยแบบ
อืม
เพราะผมก็เลยได้หาโอกาสที่จะไป ไปหาพระอาจารย์จักรวาลนะครับแล้วก็ก็ได้ไปจริงๆได้พอดีโรงงานมันไม่มีออเดอร์แล้วก็ให้พนักงานออกลาออกเนี่ยผมผมพอผมออกปุ๊บผมก็เลยมีโอกาสไปกราบพระอาจารย์จักรวาลแล้วก็เล่าคุยกับท่านเรื่องหลวงปู่สวงท่านก็เล่าให้ฟังหมดแล้วก็
เหรอ อืม
ผมก็บอกว่าแล้วผมอยากเป็นลูกศิษย์สายยานหลวงปู่สวงท่านก็ได้สิเนี่ย
อืม
ท่านบอกว่าเนี่ยเดือนเมษาทุกปีจะมีพิธี ไหว้ครูหลวงปู่สวงก็ไปที่นั่นก็รู้ได้เลยว่าท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวงเพราะว่าทุกอย่างในวัดเนี่ยเรามองเห็นเกี่ยวกับหลวงปู่สวงเท่านั้นภาพใหญ่ๆหรือจะเป็นรูปหล่อหลวงปู่สวงมีให้เห็นหมดเลยนะครับซึ่ง
อืม อืม
และพระอาจารย์จักรวาลในท่านชอบมีแบบกิจวัตรประจำวันน่ะเหมือนหลวงปู่สวงเลยคือตอนเช้าๆท่านจะมีกองไฟก่ออยู่ตลอดเวลานะแล้วท่านก็จะไปสวดมนต์ผมก็เลย
อืม
ได้ไปบวชบวชขาวฮะถือศีลแปดอยู่กับพระอาจารย์จักรวาลแล้วก็หาพระป่าไปถวายช่วยสร้างโบสถ์สร้างอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นมันยังไม่ถึงวันไหว้ครูในแต่ระหว่างเนี้ยผมก็ไปทอดพระป่าก่อนนะครับแล้วก็ไปอยู่กับท่านก่อนที่จะถึงวันครอบครูก็สามวันนะสามวันบวชขาวพาภรรยาไปบวชที่นั่นด้วยนะครับ
อืม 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 ตอนนั้นอาจารย์โด่งเขียนยันหรือยัง
ยังไม่เขียนนะครับเพียงแต่ว่า
อ๋อยังไม่ได้เขียนยัน อืม
ยังไม่เขียนเพียงแต่ว่าเห็นพยัญชนะแล้วมันมันรู้สึกชอบนะรู้สึกชอบว่าเอ๊ะทำไมเราเราชอบยันอย่างอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็เลยเอ่อลองเขียนขึ้นหนึ่งแผ่นก่อนที่จะไปหาพระอาจารย์จักรวาลนะลองเขียนขึ้นหนึ่งแผ่นพอเขียนเสร็จลูกสาวมาอยู่ด้วยพอลูกสาวมาอยู่ด้วยลูกสาวชอบเห็นอะไรแปลกๆนะพอบอกมาอยู่ใกล้พ่อทีไรมันเห็นเหมือน มันลอยในอากาศมันเป็นคล้ายๆเขาเขาเห็นว่ามันมันเป็นตัวอุณาโลมที่อยู่ในยันนะครับแล้วก็ตัวนะก็บอกมันเป็นสีเงินสีทองก็ชอบพูดแบบนี้บ่อย
อืม อืม
ผมก็แปลกใจลูกสาวเห็นอะไรเนี่ยปกติเขาจะมีจะมีเอ่อเอ่อ sixth sense นะเขาจะเห็นพวกผีพวกอะไรเนี่ยแต่
อืมอืม เออ
แรกๆเขาไม่เข้าใจว่าเขาเห็นอะไรแต่ทีนี้พอเขาเข้าใจแล้วว่าเขาเห็นอะไรแล้วทีนี้ผมเลยว่าหนูไม่ต้องพูดพอขับรถโพเพโพเพเนี่ยเห็นยืนเห็นเห็นผีเห็นอะไรเนี่ยเขาทัก
เหรอ
แล้วก็ตกใจบางที <laughs> ลูกสาวผมนะ
นะกี่ขวบ ตอนนั้นกี่ขวบอาจารย์
เอ่อคือตอนนั้นมาอยู่กับผมมาเรียนปีหนึ่งที่ม.บุรพาแล้วตอนมาอยู่ที่ชลบุรีครับ
โอ้
และเขาเห็นพวกนี้จนเป็นเรื่องจนเป็นเรื่องชินแล้วก็เลยบอกหนูไม่ต้องพูดแล้วแล้วก็พาลูกสาวไปหาพระอาจารย์จักรวาลด้วยพระอาจารย์บอกมัน
เหรอ
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ที่เป็นปัจจตังซึ่งมันมีไม่ไม่เยอะหรอกนะเหมือนอาจารย์เรนนี่อ่ะเขาเห็นนะเขาเห็นโน่นเห็นนี่แต่ว่าเวลามาอยู่ใกล้ผมน่ะเขาเห็นตัวอักขระเลขยันต์ผมก็เลยสงสัยมันเกิดอะไรขึ้นก็เลยไปถามไปถามครูบาอาจารย์ว่าเอ๊ะมันมันคืออะไรมันเราเราไม่รู้ไขปริศนาไม่ได้แต่ว่าตัวเองก็ชอบเขียนยันต์ก็เลยลองเขียนยันต์ดูแผ่นแรกเลย
อืมอืม อืม
ก็ก็พยายามดูตัวอย่างเขาเขียนว่าเขาเขียนตัวอะไรคาถาอะไรมั่งผมก็เลยออกแบบเป็นของผมเอง
ดูดูดูจากใครฮะดูจากเริ่มแรกดูจากใครก่อน
ก็เป็นของอาจารย์ไพโรจน์นี่แหละนะครับเพราะเป็นรู้จักกันเพราะรู้จักกันเป็นของอาจารย์ไพโรจน์อ่ะอาจารย์ไพโรจน์ก็คือเขียนเขาเขียนเป็นเป็นแบบของเขาหลายๆแบบเขามีแบบเยอะมากแต่ทีนี้ว่ามันมีแบบอันไหนที่ผมชอบผมก็เออแบบนี้ก็สวยดีแล้วก็ไปพิมพ์ไปเสิร์ชในในเกี่ยวกับยันต่างๆที่เขาลงที่เป็นของครูบาอาจารย์ที่เขาถ่ายทอดมาไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไหนก็แล้วแต่นะนี่เออก็เลยดูแบบดูแบบอ๋อเขาเขียนอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่านี้ให้รู้จักเครื่องมือที่อยู่เป็นองค์ประกอบของยัน
อ๋อเหรอฮะ อืม อืม
ก่อน ทีนี้เอ่อทีนี้พอพอรู้แล้วอ๋อเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วแล้วการเขียนเนี่ยตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าก็ต้องเขียนต้องบริกรรมอะไรก็เขียนโดยที่ไม่ได้บริกรรมอะไรเขียนลงไปเลยเขียนแบบเหมือนวาดรูปอะครับ
อืม อืม อืมอืม
พอพอพอเขียนเสร็จวันนั้นเสร็จหนึ่งแผ่นใหญ่เป็นแผ่นแรกที่ผมเขียนแล้วใส่กรอบไว้ที่บ้านเนี่ย
แผ่นใหญ่ขนาดไหนฮะ
ก็ประมาณขนาดหนึ่งเมตรหนึ่งหนึ่งเมตรคูณ เม็ดห้าสิบมั้งได้มั้งตอนนั้นผมเขียนแผ่นแผ่นใหญ่
โอ้แผ่นใหญ่เลย อืม
ใช่ใช่ครับแล้วก็เขียนทั้งวันนะจนพอตกกลางคืนมันมีอาการแปลกๆว่าเอ๊ะผมผมผมก็ทำงานออกกำลังกายเตะ อ่าเล่นกีฬาก็บ่อยแต่เขียนยันแค่นี้ทำไมมันปวดเมื่อยมากมากปวดแบบปวดเป็นแปลกแปลกใจมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็นอนไม่ได้กลางคืนมันผวา ผวาจะจะตื่นเหมือนเหมือนคนละเมอแต่ว่ารู้สึกตัวนะว่าตัวเองลุกเดินไม่รู้เดินไปไหนไม่รู้ลุกทำไมเมียก็ดึง
อืม อืม
ดึงมือว่าพี่เป็นอะไรพี่เป็นอะไรบอก ไม่รู้ไม่รู้ว่าไม่รู้มันแปลกมากมันเหมือนนอนผวาเอ่อเอ่อพี่อู
อืม
ก็เลยก็เลยตอนเช้าไปหาพระอาจารย์บัวที่อยู่วัดโป่งสะเก็ด ซึ่งผมไปทำบุญที่นั้นบ่อยไปถามท่าน
อืม
ท่านเก่งเรื่องเรื่องดูดวงเรื่องโหราศาสตร์ท่านเรียนมาเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์สมชายไปเล่าให้ท่านฟังแล้วท่านก็เลยตรวจดวงชะตาผม
อืม
เอาวันเดือนปีเกิดไปดูท่านสักพักหนึ่งผมก็นั่งรออยู่ตรงตรงใกล้ๆเนี่ยท่านบอกโอ้ย โยมเขียนได้ว่างั้นอ้าวเขียนได้แล้วทำไมเป็นเงี้ยพระอาจารย์พระอาจารย์บอกทำไมมันปวดทำไมมันผวา นั่นเพราะเป็นว่าเรายังไม่ได้ครอบครูถ้าเราครอบครูเนี่ยมันจะไม่เป็นไรเลยเขียนได้เลยเอาแล้วพระอาจารย์ครอบครูให้ผมได้ไหมวะไม่ได้อาจารย์ไม่ได้เป็นครูยันเราต้องไปหาครูครูยันเองพอดีท่านก็รู้จักพระอาจารย์วิชัยแล้วเขานั่นแนะแนะแนะนำให้ตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะว่าพระอาจารย์วิชัยวัดสันติวิหารนี่เป็นอาจารย์ของดรไพโรจน์ผมไม่รู้
อืม อืม เหรอ
นะฮะทีนี้ทีนี้ผมก็ผมก็เอาพิมพ์ชื่อพระอาจารย์วิชัยวัดสันติวิหารขึ้นมาเลยปุ๊บผมก็ได้อยู่โทรไปที่วัดเลยพระอาจารย์อยู่วัดไหมวะ
อืม
จะเข้าไปกราบว่าอยู่เป็นมีมีลูกศิษย์ท่านรับสายนะครับก็
อืม
อยู่อยู่ไหมวันนี้วันนี้อยู่ไปหาที่วัดเลยแล้วก็เอาผ้ายันผืนแรกไปให้พระอาจารย์วิชัยดู
อืม
พระอาจารย์วิชัยท่านก็ตรวจยันดู ท่านท่านก็บอกเออนี่มีมีอยู่ตัวเดียวนอกนั้นเขียนถูกหมดแล้วมีอยู่ตัวเดียวที่ที่มันกลับด้านว่างั้นมันกลับด้านคือพลิก หัวหางคือยังไม่รู้เป็นตัวอุตัวเดียวที่ที่เขียนไม่ถูกนั้นแกบอกว่าแก้ตัวเดียวตัวเนี้ยต่อไปเขียนได้แล้วแล้วแล้วก็ท่านบอกท่านก็ดูวันเดือนปีเกิดให้ผม
เออ อืม
ปกติท่านก็ไม่ได้รับใครเป็นครอบครูง่ายๆหรอกครับแล้วก็
เหรอ
ท่านบอกโอเคนะเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวนัดนะเป็นวันพฤหัสเดี๋ยวนี้ท่านเปิดปฏิทินดูวันพฤหัสที่สิบเก้าพฤศจิกาให้ไปทำพิธีครอบครูนะครับแล้วก็
อืม
นัดอีกประมาณสัก หลังจากนั้นประมาณสักหนึ่งเดือนน่ะนะฮะท่านท่านนัดทิ้งช่วงไปนะแล้วก็พอถึงเวลาผมก็ไปแล้วท่านก็เตรียมเตรียมของไว้เรียบร้อยเลย
อ๋อเราต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่วันนั้น
ไม่ไม่ได้เสียเลยไม่ได้เสียอะไรเลยเพียงแต่ว่าผมเนี่ยจะถวายท่านเนี่ย
เหรอ อืม
ผมต้องจัดบายสีไปจัดบายสีไปหนึ่งคู่ใช่ไหม
อืม อืม
แล้วก็ไอ้เงินถวายครูเนี่ยแล้วแต่ผมเลยนะท่านให้ถวายแล้วแต่เราเลยนะครับแล้วก็ท่านทำ
อืม อืม
คือวันนั้นอ่ะท่านยุ่งมากเลยแต่ว่า
เหรอ
พอถึงพอถึงเวลาที่ท่านจะครอบครูให้ผมท่านบอกอ่า ท่านบอกอ่าเจ้าหน้าที่ลูกศิษย์ท่านบอกว่าตั้งแต่เวลานี้จนถึงเวลานี้เนี่ยไม่รับแขกท่านมีพิธีทำครอบครู
อืม
ทำให้ผมอ่ะเป็นชั่วโมงเลย <laughs> ผม
เหรอ
ผมเนี่ยโอ้ซาบซึ้งแบบแบบ น้ำตาจะไหลเลยบอกทำไมให้ความสำคัญกับผมขนาดนั้นน่ะซึ่งท่านเองโอ้โหแบบคนหาเยอะมากแต่ละวันเนี่ยนะครับ ถ้าคนคนอื่นเขาก็นั่งรอกันข้างนอกหมดเลยนะตั้งแต่เวลานั้นติดป้ายข้างหน้าว่า อ่าห้ามห้ามเวลาเนี้ยไม่รับแขกโอ้โหก็เลยทำมีภรรยาผมเท่านั้นที่เข้าไปอยู่นั่งถ่ายวิดีโอข้างในได้แล้วก็เลย นั่นแหละวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ผมได้ครอบครู
จากความที่อาจารย์โด่งมีความอุตสาหะ จนกระทั่งได้พบเจอกับปาฏิหาริย์แรก ที่ได้เจอกับลูกน้องที่มาทางสายหลวงปู่สวง และก็มาถึงอาจารย์ที่ครอบครูให้ในการเขียนอักขระเลขยันต์ ประจวบเหมาะกับที่เป็นอาจารย์องค์เดียวกันกับอาจารย์ดอกเตอร์ไพโรจน์ที่โด่งดังในเรื่องพยัญ เรื่องราวปาฏิหาริย์ของพยัญของอาจารย์โด่งมีมากมาย ที่เจ้าของพยัญได้รับโชค และสมหวังในสิ่งที่ขอ ติดตามรับชมในคลิปหน้าครับ อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ